สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BGN How to Play และวันนี้เราอยู่กับเกม The Lord of the Ring Duel for Middle Earth นั่นเองนะครับผมโดยเกมนี้เนี่ยเล่นได้ 2 คนนะครับ เหมาะสำหรับผู้เล่นอายุ 10 ปีขึ้นไปและใช้เวลาเล่นประมาณ 30 นาทีนะครับ โดยคลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย WDG นั่นเอง ใครที่สนใจซื้อเกมนี้นะครับผมเขาแปลไทยมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ทักเพจไปได้เลยที่ WDG หรือ Well Design Game นั่นเองนะครับผม ต่อไปเรามาดูการ set up กันดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือผู้เล่นทั้งสองเนี่ยเลือกฝ่ายที่จะเล่น ซึ่งฝ่ายในเกมนี้มีอยู่ 2 ฝ่ายด้วยกันก็คือ 1 สีเหลือง ฝ่ายพันธมิตรแห่งแหวน แล้วก็ 2 สีเทาครับฝ่ายของเซารอนนั่นเอง ใครเลือกฝ่ายไหนก็เอากองทัพของฝ่ายนั้นเข้าตัวเองได้เลย ซึ่งกองทัพจะประกอบด้วยทหารแล้วก็ป้อมปราการนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือวางกระดานเกมเนี่ยไว้กลางโต๊ะแบบนี้ได้เลย กระดานเกมก็จะเป็นแผนที่ของเมืองแห่ง Middle Earth นี่นะครับก็จะเป็นสถานที่ต่างๆใน Middle Earth ขั้นตอนต่อไปนะครับผมแต่ละฝ่ายเนี่ยนำกองทัพของตัวเองนะครับลงในแผนที่ได้เลย โดยเริ่มจากฝ่ายพันธมิตรแห่งแหวนก่อนก็คือนำกองทัพ 2 ตัวของตัวเองเนี่ยมาลงที่อานอนะครับก็คือจุดนี้ได้เลย แล้วก็ฝ่ายเซารอนนะครับก็นำกองทัพ 2 ตัวมาลงที่มอดอได้เลยก็คือจุดนี้นั่นเองต่อไปนะครับเราจะมาประกอบแถบภารกิจแห่งแหวนกันนะครับผมซึ่งเขาจะให้มา 2 ส่วนแบบนี้ก็ประกอบตรงนี้ได้เลยนี่กดลงไปนำสิ่งนี้ที่เขาให้มานี่มาประกอบวางไว้ตรงนี้ได้เลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับการประกอบแถบภารกิจแห่งแหวน ต่อไปเราจะแจกเงินให้ผู้เล่นแต่ละฝ่ายนะครับโดยฝ่ายคณะพันธมิตรแห่งแหวนเนี่ยจะได้3เหรียญนะครับแล้วก็ฝ่ายซารอนจะได้2เหรียญส่วนเหรียญที่เหลือเนี่ยนำมารวมไว้เป็นกองกลางได้เลยต่อไปนะครับเราจะนำโทเค็นเผ่าพันธมิตรนะครับวางคว่ำลงแล้วก็ set up ตรงนี้ได้เลยต่อไปนะครับเราจะสับ tile landmark ทั้งหมดนะครับและเปิดหงายไว้ข้างกระดานเกม3อันได้เลยอันนี้ผมสับมาแล้วนะก็เปิดก่อน1เปิดก่อน2แล้วก็เปิดก่อน3ครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะแบ่งการ์ดทั้งหมดออกกันตามสัญลักษณ์ด้านหลังนะครับก็คือตรงนี้จะเป็นบทที่1บทที่2บทที่3นี่แบ่งเป็น3กองได้เลยนี่เขามีเลขบอกอยู่ข้างล่างต่อไปเราจะมา set up การ์ดแต่ละบทกันนะครับซึ่งใน rulebook เนี่ยเขามีบอกไว้หมดเลยว่าแต่ละบทเนี่ย set up อย่างไรก็คือเซตตามนี้ได้เลยอย่างบทที่1ถ้าการ์ดเป็นสีขาวแบบนี้ก็คือให้หงายนะครับถ้าการ์ดเป็นสีดำแบบนี้ก็คือให้คว่ำไว้ ก็ set up ตามผมอย่างนี้เลยบทที่1ก็คือหงายก่อนแล้วคว่ำคว่ำคว่ำโดยมันต้องทับกันด้วยนะครับตามที่ผมทำแบบนี้เลยอย่างนี้ก็พร้อมเล่นแล้วครับผม ทีนี้การ set up แต่ละบทครับการ์ดจะเหลือ3ใบเสมอไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้ก็คือเอาการ์ด3ใบนี้ลงกองทิ้งได้เลยและนี่คือภาพรวมทั้งหมดตอน set up เสร็จนะครับผมก็ประมาณนี้เลยใครเซตตรงไหนงงตรงไหนก็เซตตามภาพตรงนี้ได้เลยอย่างอันนี้ก็คือกองทิ้งนะครับไม่ต้องงง3ใบที่เราทิ้งไป ต่อไปเราจะมาดูภาพรวมในแต่ละ turn กันนะครับโดยในเกมนี้เนี่ยผู้เล่นที่เป็นฝ่ายซาวรอนเนี่ยจะได้เริ่มเล่นก่อนโดยเมื่อเข้า turn เนี่ยสิ่งที่ทำได้มีอยู่2อย่างครับให้ผู้เล่นเลือกทำ1อย่างจาก2อย่างนี้ก็คือ 1 หยิบการ์ดครับโดยการ์ดที่หยิบเนี่ยต้องเป็นการ์ดที่หงายอยู่แล้วก็ไม่โดนใบอื่นคว่ำอย่างในกรณีนี้ก็คือมีแค่โซนตรงนี้ หรือ 2 หยิบ tile landmark 1แผ่นครับ tile landmark ก็คือแผ่นตรงนี้เลย ซึ่งเงื่อนไขการหยิบหรือแต่ละอย่างมีเอฟเฟกต์อะไรนี่เดี๋ยวเราไปบอก ในเรื่องต่อไป action แรกนะครับคือการหยิบการ์ด1ใบนะครับโดยการ์ดที่หยิบได้ต้องเป็นการ์ดที่หงายอยู่และไม่ถูกการ์ดใบอื่นวางทับนะครับผมในกรณีนี้ก็คือ6ใบนี้นั่นเองโดยเมื่อหยิบการ์ดมาแล้วเนี่ยผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าจะเอาการ์ดนี้มาเล่นที่ข้างหน้าตนเองหรือจะเอาลงกองทิ้ง จะเอามาเล่นนะครับก็จะต้องดูที่ cost ของการ์ดซึ่ง cost ของการ์ดเนี่ยจะอยู่ข้างล่างตรงนี้แต่อย่างเนี้ยการ์ดใบนี้ไม่มี cost ก็คือเล่นได้ฟรีเลยแต่ถ้าการ์ดที่มี cost ก็จะเป็นแบบนี้การจะหยิบการ์ดที่มี cost ได้เนี่ยเราก็ต้องมีการ์ดที่มีสัญลักษณ์ตามที่ cost ต้องการนะครับหรือใช้จ่ายเหรียญ1เหรียญเพื่อแทน1สัญลักษณ์อย่างนี้คือการเล่นการ์ดจะเล่นการ์ดก็คือหยิบปุ๊บแล้วก็จ่าย cost ตามอย่างนี้ไม่มี cost ก็คือหยิบฟรีแล้วก็วางไว้ข้างหน้าตนเองเลยแบบนี้ อย่างที่2ก็คือหยิบเอามาแล้วก็เอามาลงกองทิ้งนะครับก็คือผมจะหยิบใบนี้เอาลงกองทิ้งโดยการหยิบเอามาลงกองทิ้งเนี่ยไม่ต้องสน cost เลยนะครับว่าเขาต้องการอะไรเราสามารถหยิบเพื่อลงกองทิ้งได้เลยนี่ผมก็หยิบมา ลงกองทิ้ง โอ้ การหยิบการ์ดลงกองทิ้งดียังไงครับก็คือการหยิบการ์ดลงกองทิ้งเนี่ยเราจะได้เหรียญตามจำนวนบทที่เล่นอย่างอันนี้เราเล่นบทที่1เราก็จะได้1เหรียญถ้าเล่นบทที่2ก็จะได้2เหรียญถ้าเล่นบทที่3ก็จะได้3เหรียญครับ โอเค และเมื่อจบ action หยิบการ์ดนะครับให้ผู้เล่นกลับมาเช็คว่ามีการ์ดใบไหนไหมที่คว่ำอยู่แล้วไม่โดนการ์ดใบอื่นทับการ์ดใบนั้นจะถูกหงายขึ้นครับอย่างในกรณีนี้ยังไม่มีแต่ถ้าผู้เล่นคนถัดไปสมมุติว่าผู้เล่นคนถัดไปหยิบอันนี้ อย่างเงี้ยพอกลับมาเช็คปุ๊บการ์ดใบนี้ไม่ถูกทับแล้วคว่ำอยู่การ์ดใบนี้ก็จะถูกหงายครับ เป็นการให้คนอื่นสามารถหยิบได้ต่อไป action ที่2ที่ทำได้นะครับก็คือการหยิบ tile landmark 1แผ่นโดย tile landmark ที่หยิบได้เนี่ยจะต้องเป็น tile landmark ที่หงายอยู่ตรงนี้เท่านั้น โดยการจะหยิบต้องจ่าย cost ตามที่เขาต้องการครับอย่าง tile landmark แต่ละใบเขาจะมี cost ระบุตรงนี้ถ้าผู้เล่นมีไม่ครบผู้เล่นสามารถจ่ายเหรียญ1เหรียญแทน1สัญลักษณ์ที่ขาดได้อย่างเช่นผมมีสัญลักษณ์นี้อันเดียวผมขาดอีก5สัญลักษณ์อย่างเงี้ยผมก็ต้องจ่าย5เหรียญในการที่จะหยิบ tile landmark อันนี้เมื่อหยิบปุ๊บให้มาวางข้างหน้าตนเองแล้วก็จะได้ความสามารถข้างล่างไปนะครับ tile landmark แต่ละใบจะมีความสามารถแตกต่างกันแต่ความสามารถที่เหมือนกันของ tile landmark ทุกอันก็คือจะทำให้ผู้เล่นได้วางป้อมปราการครับนี่ก็คือป้อมปราการพวกนี้ ในพื้นที่ที่ tile landmark นั้นระบุอย่างอันนี้คือได้วางป้อมปราการที่ตรงนี้ก็คือกอนดอร์นั่นเองโดยเมื่อหยิบแล้วไม่ต้องเปิดใบใหม่เติมนะครับใบใหม่จะถูกเปิดเติมเมื่อจบบทเท่านั้น ต่อไปจะเป็นการจบบทนะครับการจบบทแต่ละบทเนี่ยจะจบลงเมื่อการ์ดใบสุดท้ายของบทนั้นถูกหยิบไปอย่างอันนี้คนนี้หยิบไปให้ตัวเองแล้วก็คนต่อไปหยิบอันนี้มานะอย่างนี้ก็คือจบบทแล้วให้ผู้เล่นทำการหยิบการ์ด บทถัดไปนะครับแล้วก็เซตตาม rulebook ได้เลยแล้วก็พอจัดเตรียมการ์ดสำหรับบทถัดไปเสร็จแล้วนะครับก็มาดูที่ tile landmark ได้เลยถ้า tile landmark ไม่ครบ3ใบก็เปิดให้ครบ3ใบเหมือนเดิม อันนี้คือเปิดใหม่มาเลยโป๊ะโป๊ะโป๊ะ3ใบเหมือนเดิม ซึ่งเราใจดีครับการเซตบทแต่ละบทเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนี่อันนี้สำหรับบทที่2เมื่อเซตเสร็จก็เหลือ3ใบเหมือนเดิมเลยก็เอาลงกองทิ้งเหมือนเดิมได้เลยต่อไปเป็นการเซตบทที่3นะครับนี่ก็คือนี่อย่างนี้เลย2ใบ2แล้วก็จะเหลือ3ใบเหมือนเดิมก็ลงกองทิ้งได้เลย แล้วเมื่อจบบทครับฝ่ายที่จะเล่นก็คือฝ่ายถัดไปนะอย่างที่บอกว่าเกมนี้เราจะผัดกันเล่นเป็นคนละ1 turn คนละ1 turn อย่างผมเป็นฝ่ายซาวรอนผมเป็นคนหยิบใบจบเท่ากับบทต่อไปเนี่ยฝ่ายที่จะเริ่มก็คือฝ่ายของคณะพันธมิตรแห่งแหวนนะครับผม ต่อไปเราจะมาดูค่าเล่นการ์ดกันนะครับผมการ์ดแต่ละใบจะมีค่าเล่นที่ต่างกันแล้วก็ต่างสัญลักษณ์กันนะครับอย่างอันนี้คือไม่มีค่าเล่นการ์ดก็คือเล่นฟรีไม่มีสัญลักษณ์อะไรอย่างอันนี้คือจ่ายเป็นเหรียญครับ1เหรียญเลข1ก็คือ1เหรียญก็คือต้องจ่าย1เหรียญถึงจะเล่นการ์ดใบนี้ได้ส่วนอันนี้ก็คือต้องมีทักษะ3ทักษะนี้ครับก็คือมีอันนี้2อันแล้วก็มีอันนี้1อันไม่ต้องสนอันนี้นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับค่าเล่นนะค่าเล่นจะมีแค่สัญลักษณ์วงกลมแบบนี้ ถึงจะเล่นได้ครับอันนี้ก็คือค่าเล่นการ์ดต่อไปจะเป็นค่าเล่น tile ครับอย่างที่บอกค่าเล่น tile ก็คือตรงนี้เลยผู้เล่นมีทักษะตรงนี้กี่อันก็จ่ายอันที่ยังไม่มีไป1เหรียญต่อ1ทักษะที่ยังไม่มีแต่มันจะมีค่าพิเศษตรงนี้ครับที่เป็นรูปป้อมตรงนี้อันนี้ผู้เล่นจะต้องจ่ายเหรียญตามจำนวนป้อมที่ผู้เล่นเคยเล่นครับก็คือใน map เรามีป้อมเราอยู่เท่าไหร่สมมติใน map มีป้อมผมอยู่3ป้อมผมก็จ่ายตรงนี้3เหรียญ ต่อไปเราจะมาพูดถึงการพัฒนาต่อยอดนะครับเกมนี้เมื่อเริ่มบทที่2เนี่ยมันจะเริ่มมีการ์ดที่เราสามารถต่อยอดได้ต่อยอดจากอะไรต่อยอดจากการ์ดที่เราเล่นในบทก่อนหน้าครับอย่างอันนี้คือการ์ดทั้งหมดที่ผมเล่นในบทแรกนะจำสัญลักษณ์ตรงนี้ได้ไหมครับนี่สัญลักษณ์ตรงนี้ผมยังไม่ได้อธิบายสัญลักษณ์พวกนี้คือสัญลักษณ์ต่อยอดครับเมื่อเจอการ์ดบทต่อไปที่มีสัญลักษณ์เหมือนกับการ์ดบทก่อนหน้าอย่างนี้เราสามารถเล่นการ์ดนั้นได้ฟรีไม่ต้องสนใจ cost ของมันเลยอย่างในกรณีนี้สมมติผมจะเล่นการ์ดใบนี้ การ์ดใบนี้เขามีสัญลักษณ์ต่อยอดเห็นไหมตรงนี้เหมือนกับสัญลักษณ์ที่ผมมีตรงนี้เลยอย่างเนี้ยเข้า turn ผมสามารถใช้ action เล่นการ์ดเพื่อเล่นอันนี้ฟรีไม่ต้องสนใจตรงนี้เลยถึงแม้ว่าผมจะมีตรงนี้แค่2สัญลักษณ์ก็ตามเห็นไหมนี่ตรงนี้ผมมีแค่นี้ผมไม่มีสัญลักษณ์หนังสือ ผมก็ไม่ต้องสนใจเพราะผมมีสัญลักษณ์ต่อยอดก็คือเล่นได้ฟรีเลยเข้า turn ผมก็เล่นการ์ด1ใบ แล้วก็จำไว้เสมอนะครับทุกการ์ดที่เล่นให้วางซ้อนกันแบ่งสีกันแบบนี้เพื่อความง่ายในการเล่นเนาะแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์มันได้เหมือนเดิมเลย ก็คือเล่นฟรีจากการต่อยอดนะครับผมแต่ถ้าผู้เล่นไม่มีการ์ดที่สามารถต่อยอดได้นะครับผู้เล่นก็สามารถเล่นได้ตามปกติก็คือจ่ายเหรียญแทนสัญลักษณ์ที่ไม่มีเพื่อเล่นได้เลย ต่อไปเราจะมาดูความสามารถของการ์ดแต่ละสีกันนะครับผมโดยเริ่มจากสีเหลืองอย่างนี้เลยการ์ดสีเหลืองคือการ์ดที่เมื่อเราใช้มาเล่นที่ข้างหน้าเราแล้วนะครับผมเราจะได้เงินตามจำนวน เหรียญตามจำนวนที่เขาระบุอย่างนี้คือได้2เหรียญนี่แบบนี้ต่อไปการ์ดสีฟ้าครับนี่ก็คือการ์ดนี้การ์ดสีฟ้าความสามารถของเขาคือเราจะได้เดินตัวละครของผู้เล่นบนเส้นทางของภารกิจแห่งแหวน1ช่องต่อ1สัญลักษณ์แหวนครับอย่างอันนี้คือมี1สัญลักษณ์แหวนก็ได้เดินอย่างผมเป็นฝ่ายซารอนผมได้เดินแต่ถ้าเป็นฝ่ายของคณะพันธมิตรแห่งแหวนนะครับจะได้เดินแบบนี้ ก็คือระยะทางของเราเนี่ยจะไม่มีวันห่างกันเลยซึ่งตรงนี้มันจะมีผลกับการชนะในเกมเดี๋ยวไปอธิบายตอน วิธีการชนะในเกมก็แล้วกัน ต่อไปคือการ์ดสีเขียวครับการ์ดสีเขียวเนี่ยคือการ์ดที่ผู้เล่นต้องสะสมเพื่อไปขอรับการสนับสนุนการเป็นพันธมิตรของโทเค็นเผ่าตรงนี้ได้นี่ตรงนี้ตรงนี้จึ๊กจึ๊กจึ๊ก ต่อไปการ์ดสีเทาครับผมการ์ดสีเทาเนี่ยจะทำให้ผู้เล่นมีทักษะสัญลักษณ์นั้นๆติดตัวเลยก็คือมีพวกนี้ติดตัวได้เลยอย่างอันนี้คือสัญลักษณ์ของความเจ้าเล่ห์ครับก็คือมีความเจ้าเล่ห์ติดตัวละ1แล้วก็สัญลักษณ์ของความกล้าหาญก็คือมีความกล้าหาญติดตัวละ1ไว้ใช้ในการเล่นการ์ดหรือเล่น tile landmark อื่นๆที่เขาต้องการ ต่อไปเราจะมาพูดถึงการ์ดสีม่วงกันนะครับการ์ดสีม่วงเนี่ยจะมีให้ใช้เฉพาะบทที่3เท่านั้นซึ่งการ์ดสีม่วงเนี่ยจะเป็นการ์ดป่วนชาวบ้านครับนำกองทัพชาวบ้านออกนำเงินชาวบ้านออกแล้วก็ สามารถทำให้เราเนี่ยเดินกองทัพของเราได้ด้วย ต่อไปการ์ดสีแดงนะครับการ์ดนี้จะทำให้ผู้เล่นได้ลงกองทัพที่แผนที่ใน Middle Earth นะครับผมอย่างอันนี้ก็คือผู้เล่นจะได้ลงกองทัพ2ตัวในเมืองนี้หรือเมืองนี้ก็คือผู้เล่นเลือกเอาอย่างเช่นถ้าผมจะเลือกลงเมืองนี้ทั้ง2ตัวก็ต้องลงเมืองนี้ทั้ง2ตัวเลยไม่สามารถแยก1ตัวลงนี่1ตัวลงนี่ได้โอเค อย่างผมเลือกลงที่ตรงนี้นะครับ2ตัวนี่ก็เอามาลง2ตัวอย่างที่บอกว่ามันแยกไม่ได้นะ ต่อไปเราจะมาดูที่ความสามารถของ tile landmark ครับอย่างที่บอกว่า tile landmark แต่ละใบเนี่ยจะมีความสามารถระบุข้างล่างนะแต่ความสามารถที่เหมือนกันก็คือเราจะได้วางป้อมปราการที่เมืองที่เขาระบุ แบบนี้เดี๋ยวผมลอง warp ไปวางให้ดู ผมวางป้อมปราการแบบนี้ป้อมปราการจะเป็นตัวช่วยให้เรายึดสถานที่นั้นๆได้ครับแล้วก็จะทำให้เรามีโอกาสชนะเกมมากขึ้นด้วยซึ่งการชนะเกมเป็นยังไงเดี๋ยวไปว่าตอนท้ายอันนี้ต่อไปเราจะมาอธิบายความสามารถของโทเค็นเผ่าพันธมิตรกันนะครับผมซึ่งอันนี้เรายกตัวอย่างมา4อันเนาะก็เดี๋ยวดูทีละอันกันเลยดีกว่าซึ่งตามจริงอ่ะเขามีบอกใน rulebook แบบละเอียดมากภาษาไทยด้วยแต่เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพกันเริ่มจากอันนี้เลยครับเมื่อผู้เล่นทำการเล่น tile landmark นะครับผมจะไม่ต้องจ่ายเหรียญในการเล่น tile นั้นอย่างที่บอกว่า tile landmark แต่ละอันน่ะเขาจะมีคอร์สบอกอยู่ถ้าเรามีป้อมปราการเยอะเท่าไหร่เราก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มเท่านั้นแต่ถ้าเรามีอันนี้เราไม่ต้องจ่ายเงินตรงนี้เลยเราก็แค่มีสัญลักษณ์ตรงนี้ให้ครบก็สามารถเล่นได้เลยต่อไปนะครับก็คือโทเค็นเผ่าอันนี้ก็คือเมื่อผู้เล่นทำการเล่นการ์ดสีฟ้านะครับผู้เล่นจะได้วางกองทัพ1หน่วยลงในพื้นที่ใดก็ได้ก็คือถ้าผู้เล่นเล่นการ์ดสีฟ้าแบบนี้ก็จะได้ลงกองทัพของเราพื้นที่ไหนก็ได้ไม่มีล็อกพื้นที่ต่อไปก็คืออันนี้นะครับอันนี้ก็คือผู้เล่นทำการทิ้งการ์ดในขั้นตอนการหยิบการ์ดนะครับถ้าเราทิ้งเราจะได้เงินคูณ2อย่างผมเล่นบท2อยู่ถ้าผมทิ้งการ์ดนี้ผมจะได้คูณ2ก็คือได้4เหรียญนั่นเองต่อไปอันสุดท้ายคืออันนี้ครับอันนี้คือสัญลักษณ์นกอินทรีนะครับผมจะนับเป็น1ใน6สัญลักษณ์ที่ใช้ในการได้รับชัยชนะจากเงื่อนไขการสนับสนุนของเผ่าพันธมิตรนะครับผมก็คือ ใครที่ได้อันนี้ก็คือเหมือนเรามีสัญลักษณ์เผ่าเพิ่มอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ก็คือได้2อันเลย ก็คือได้อันนี้ด้วย แล้วก็ได้ของอันนี้ด้วย และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของความสามารถของโทเค็นเผ่านะครับ ถ้าใครอยากรู้ความสามารถไหนอีกไปดูที่ rulebook ได้เลยเขาอธิบายภาษาไทยแบบชัดเจนมาก รายละเอียดชัดเจนมาก ยังไงไม่มีทางงงแน่นอนนะครับผม ต่อไปเราจะมาดูความสามารถของ tile landmark กันนะครับผมว่าแต่ละใบมีความสามารถอะไรบ้าง ซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมยกตัวอย่างมาให้2 tile เนาะถ้าใครอยากรู้ tile อื่นสามารถดูได้ที่ rulebook เลยอย่างที่บอกว่าเขาแปลไทยมาได้ดีมาก อย่างอันนี้ก็คือความสามารถนี้คือผู้เล่นจะได้วางป้อมปราการที่พื้นที่สัญลักษณ์สีเขียวรูปใบไม้อย่างนี้ แล้วก็ได้เงิน 5 เหรียญแล้วก็ได้เดินกองทัพ 1 อันก็คือได้ทั้งหมดเลยจะทำอันไหนก่อนอันไหนหลังก็ได้ต่อไป tile landmark อันนี้ก็คือผู้เล่นจะได้วางป้อมปราการและกองทัพ 1 ตัวที่เมืองนี้ ถ้าผู้เล่นเป็นพันธมิตรแห่งแหวนนะครับก็ได้เดินแซมและโฟโดไป 2 ช่อง แต่ถ้าผู้เล่นเป็นฝั่งซาวรอนนะครับจะได้เดินนาสกูลไป 2 ช่องโอเคนะอันนี้ก็คือตัวอย่างของความสามารถของ tile landmark นะครับผม tile อื่นสามารถดูได้ใน rulebook เลยโอเค ต่อไปจะเป็นวิธีการจบเกมของเกมนี้นะครับ โดยในเกมนี้เนี่ยมีวิธีการจบเกมถึง 3 วิธีด้วยกัน เราจะมาดูเจาะลึกแต่ละวิธีเลย เริ่มจากวิธีแรกครับก็คือภารกิจแห่งแหวนครับสำหรับฝ่ายคณะพันธมิตรแห่งแหวนนะก็คือต้องนำโฟโดและแซมเนี่ยไปถึงภูมิมรณะให้ได้นี่ก็คือภูเขาไฟตรงนี้เลย เพื่อทำลายแหวนทิ้ง โดยการจะเดินไปได้ก็อย่างที่บอกก็มาจากการ์ดต่างๆ เดินตามจำนวนแหวนที่การ์ดระบุได้เลย หรือมาจาก tile landmark ตรงนี้ แต่สำหรับฝ่ายซาวรอนนะครับก็คือให้นาสกูลเนี่ยเดินไปจับโฟโดและแซมให้ได้ ก็คือถ้าเดินไปถึงก็ชนะเลยนี่อย่างนี้ลองเดินดูไหมอันนี้ก็คือวิธีชนะแรกภารกิจแห่งแหวน แล้วก็ระหว่างทางเดินนะครับของแต่ละฝ่ายนะครับจะมีสัญลักษณ์ต่างๆ อยู่ ก็คือเมื่อเราเดินไปถึงสัญลักษณ์นั้น หรือแม้จะเป็นการเดินผ่านก็ตาม เราจะได้ความสามารถของสัญลักษณ์นั้นด้วย อย่างอันนี้ก็คือได้เงิน 1 เหรียญครับ อย่างอันนี้ก็คือวางกองทัพ 1 ตัวที่ไหนก็ได้ ภูมิภาคไหนก็ได้ ที่ในเมืองไหนก็ได้ อย่างอันนี้ก็คือได้เล่นอีก1รอบครับผม อันนี้ก็คือนำป้อมปราการของศัตรูออก1ป้อมนี่อันนี้ดีมาก ก็จะมีเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งฝ่ายซาวรอนแล้วก็ฝ่ายคณะพันธมิตรแห่งแหวนนี่สัญลักษณ์เหมือนกันหมดเลย วิธีการชนะแบบที่2นะครับก็คือการรวบรวมการสนับสนุนจากเผ่าพันธมิตรนะครับ โดยถ้าผู้เล่นรวบรวมสัญลักษณ์ของพันธมิตรทั้ง 6 ได้ก็คือทายเผ่าพันธมิตรทั้ง 6 อันนี้ได้ ผู้เล่นจะชนะเกมทันทีเลย โดยกฎการรวบรวมก็คือ ถ้าเราสะสมสัญลักษณ์การ์ดสีเขียวที่เหมือนกัน 2 อันได้อย่างนี้ เราจะได้หยิบโทเค็นเผ่าที่ตรงกับสัญลักษณ์มาจำนวน 2 อัน หยิบอันบนสุดนะครับ แล้วก็หงายให้ทุกคนเห็น หลังจากนั้นเลือก1อันที่จะเอาสมมติผมเลือกอันนี้แล้วกัน ก็เก็บเข้าตัวได้เลย ส่วนอีกอันนึงที่ไม่ถูกเลือกจะคว่ำและกลับไปอยู่ที่กองบนสุดเหมือนเดิมเลยแบบนี้ แต่ถ้าผู้เล่นสะสมสัญลักษณ์ต่างกัน 3 ใบแบบนี้ ผู้เล่นจะได้หยิบโทเค็นนั้นทั้ง 3 สัญลักษณ์เลย อย่างละ 1 อัน อย่างอันนี้คือผมได้หยิบอันนี้ ผมได้หยิบอันนี้ 1 อัน แล้วผมก็ได้หยิบอันนี้อีก 1 อันนี่ก็มาหงายให้ทุกคนเห็นได้เลย แล้วก็ให้ผู้เล่นเลือก 1 อันครับที่จะเอาเข้าตัว ส่วนทั้ง 2 อันก็เอาไปวางกับบนกองบนสุดเหมือนเดิม แต่ทีนี้การใช้ 3 สัญลักษณ์ต่างเนี่ยใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับผม แต่ถ้า 2 อันซ้ำเนี่ยใช้ได้เรื่อยๆเลย ถ้ามี 2 อันซ้ำอันอื่นมาก็ใช้ต่อได้เรื่อย แต่ถ้า 3 อันต่างใช้ได้ครั้งเดียว ซึ่งโทเค็นเผ่าเนี่ยเขาจะมีบอกสีอยู่ครับ มันจะเป็นโซนสีน้ำตาลกับโซนสีเทาแบบนี้ โซนสีน้ำตาลเนี่ยเป็นเหมือน passive ติดตัวครับที่จะอยู่กับเราตลอดไปเลย ความสามารถเขาจะอยู่กับเราตลอดไป แต่ถ้าเป็นสีเทาเนี่ยความสามารถเขาจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับผม แต่เขาก็ยังอยู่กับเรานะ แต่ใช้ได้แค่ครั้งเดียวตอนที่เราเลือกหยิบมา ถ้าเก็บครบ 6 ก็ชนะเลย อันนี้คือวิธีชนะที่ 2 ครับ ต่อไปนะครับวิธีการชนะสุดท้ายนะครับก็คือการพิชิต Middle Earth หากผู้เล่นมีกองทัพและป้อมปราการครบทั้ง 7 พื้นที่จะถือว่าผู้เล่นพิชิต Middle Earth ได้สำเร็จและได้รับชัยชนะทันทีครับ อย่างอันนี้ก็คือฝ่ายซาวรอนชนะเลย เพราะ มีทั้งป้อมปราการและกองทัพอยู่ในทุกพื้นที่ใน Middle Earth ซึ่งสิ่งที่จะทำให้เราทำแบบนี้ได้นะครับมาจากพวกนี้เลยก็คือพวกการ์ดสีม่วงนะครับเขาจะมีสัญลักษณ์ที่ทำให้เราได้เดินกองทัพของเราเนาะแล้วก็การ์ดสีแดงครับจะทำให้เราได้ลงกองทัพของเรา หรือบางที tile landmark ก็ช่วยในการวางป้อมปราการ แล้วก็ทำให้เราเดินทัพได้ด้วย ซึ่งแต่ละแบบการลงกองทัพการเดินกองทัพเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ต่อไปจะเป็นการวางหรือเดินกองทัพนะครับ ซึ่งการวางหรือเดินกองทัพเนี่ยจะมี 2 เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะ เหตุการณ์แรกคือหากไม่มีกองทัพของฝ่ายตรงข้ามอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นสมมติผมได้กองทัพมาลงตรงนี้ อย่างเนี้ยก็คือไม่มีฝ่ายอื่นอยู่ด้วยก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกอย่างนึงก็คือ หากมีกองทัพของฝ่ายตรงข้ามอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ จะเกิดสงครามขึ้นทันที ตอนนี้ผมได้ลง2ตัวนี้ที่ตรงนี้นะครับ อย่างนี้จะเกิดสงครามขึ้นทันทีก็คือตัวนี้1ตัวกับตัวของผม1ตัวนะครับ จะตีกันตายนะครับ แบบนี้ก็คือออกไปทั้งคู่เลยทำให้เหลือแค่ตัวเดียวแบบนี้ ไม่ว่ามีกองทัพอยู่กี่ตัวก็ตามนะครับผมทั้งหมดจะตีกันทันที อย่างสมมติไฟเหลืองมี3ตัว ผมได้ลง2ตัวตรงนี้เนาะ ปั๊บอย่างเนี้ยก็คือฝ่ายเทากับฝ่ายเหลืองจะออกไปอย่างละ2ตัวครับผม นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้จะเกิดการตีกันทันทีถ้ามีฝ่ายศัตรูอยู่ด้วย แต่พิเศษสุดๆครับสำหรับคนที่มีป้อมปราการอย่างสมมติสีเหลืองมีป้อมปราการอย่างนี้ ฝ่ายทั้งสองจะไม่ตีกันครับ ถึงแม้ว่าผมจะลงกองทัพตรงนี้สีเทาลงกองทัพตรงนี้ อย่างนี้ก็จะไม่เกิดการตีกัน ป้อมปราการจะเป็นตัวช่วยให้เราสามารถยึดพื้นที่นั้นเลย โดยไม่เกิดการตีกัน ป้อมปราการจะไม่ถูกสีอื่นตีแตก แล้วก็จะไม่เกิดการตีกันเลย ทั้งสองฝ่ายอยู่ร่วมกันได้ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับผมทำให้เรายึดพื้นที่ต่างๆได้ง่ายขึ้น แต่ต่อไปเราจะมาพูดถึงการเดินกองทัพกันนะครับผมและซึ่งส่วนมากเนี่ยมันจะมาจากการ์ดสีม่วง แล้วก็ tile landmark ที่เป็นรูปลูกศรแบบนี้ เราจะมาดูที่การนี้ 1 ลูกศรนะครับจะทำให้เราเดินกองทัพฝั่งเราได้ 1 ตัว 2 ลูกศรก็คือเราจะเดิน 2 ตัวอย่างละ 1 หรือจะเดินตัวเดียว 2 เส้นเลยก็ได้โอเคเนาะซึ่งการเดินกองทัพเนี่ยจะมาดูที่แผนที่เลย แผนที่แต่ละแผนที่มันจะมีเส้นเชื่อมโยงกันอยู่ อย่างอันนี้ผมมี 2 ลูกศรนะผมจะเดินตัวนี้ 1 ตัวไปตีตรงนี้ปั๊บอย่างนี้เดินกองทัพก็เหมือนการวางกองทัพเลยครับก็คือทั้งสองฝ่ายจะตีกันเกิดสงครามขึ้นก็เอาออกแล้วผมก็เดินตัวใหม่ไปที่อื่นแบบนี้ก็ได้ ก็คือจะเดิน 2 ตัวอย่างละ 1 หรือจะเดินตัวเดียว 2 เส้นแบบนี้เลยก็ได้ ก็เลือกเอา โอเคนะครับผมอันนี้คือการเดินกองทัพนั่นเองกฎเหมือนการวางกองทัพทุกประการเลยก็คือตีกัน แต่ถ้ามีป้อมก็ไม่ตีกัน ซึ่งจะทำให้เรากระจายกองทัพของเราได้ดีขึ้น และทำให้เราชนะได้ไวขึ้นครับ อันนี้ก็คือการเดินกองทัพนั่นเองโอเคโดยสัญลักษณ์การเดินกองทัพนะครับผมผู้เล่นต้องเดินให้ครบนะเก็บไว้ใช้ไม่ได้ อย่างเช่นมี 2 สัญลักษณ์จะเดิน 1 ก็ไม่ได้ต้องเดิน 2 เลย บริหารยังไงก็ได้ให้สามารถเดิน 2 ครั้งได้สำเร็จ ใครที่ยึด Middle Earth ทั้ง 7 พื้นที่ได้ก่อนก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ทันทีนะครับผม แต่ถ้าหากไม่มีผู้เล่นที่สามารถชนะได้ด้วยเงื่อนไขใดจาก 3 เงื่อนไขที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับผมเราจะมานับที่กองทัพและป้อมปราการของผู้เล่นแต่ละฝ่ายนะว่าฝ่ายใครเยอะกว่ากัน อย่างอันนี้ฝ่ายพันธมิตรแห่งแหวนมี 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับแล้วก็ฝ่ายซาวรอนมี 1 2 3 4 5 อย่างนี้ก็คือฝ่ายพันธมิตรแห่งแหวนชนะทันทีแต่หากทั้งสองมีจำนวนกองทัพและป้อมปราการเท่ากันนะครับผมก็ถือว่าเสมอกันไปนะครับ ซึ่งอันนี้เกิดขึ้นได้ยากมาก และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของเกม The Lord of the Ring Duel for Middle Earth นะครับผมหรือคือ Seven Wonder Duel Team The Lord of the Ring นั่นเอง ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง bgn squad ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากได้เกมนี้นะ สามารถทักเพจ Well Design Game เข้าไปได้เลย เขารับมาแปลแล้วก็มีขายเลยนะครับ ภาษาไทยด้วยอ่านง่ายเล่นง่ายมากๆ แล้วก็สำหรับใครที่หาเกมเล่น 2 คนนะครับ ไม่ว่าจะเล่นกับแฟนกับเพื่อน หรือกับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็เกมนี้ก็ตอบโจทย์เลยเล่นได้ 2 คนพอดีเป๊ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับตืดๆตืดๆ